แชร์ประสบการณ์มีนายหน้ามาช่วยขายของมากกว่า เจ็ดสิบห้า คน และนี่ก็คือร้านค้าที่คิวได้ไปดูแลอีกหนึ่งร้านค้าครับคิวมาแจกทั้งหมด สาม เทคนิคในการทำแบบนี้ได้ครับ เทคนิคที่หนึ่งครับ ร้านค้าร้านนี้คิวทำเป็นการ dropship บน TikTok ครับ การ dropship บน TikTok เนี่ยแค่เราเอารูปมาโพสต์นะครับ แล้วเมื่อเราขายได้เนี่ยเราก็จะได้กำไรจากทุกชิ้นทุกตัวสินค้า โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสต็อกของเอง รวมไปถึงคุณไม่จำเป็นต้องทำคลิปเองครับสองครับผมเทคนิคร้านค้านี้เขาสามารถแข่งขันราคากับคู่แข่งในตลาดได้ ยกตัวอย่างเช่นในตลาดครับ ขายแว่นอันนี้อยู่ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ แต่สามารถใช้กลยุทธ์ในการขายแว่นอันเดียวกันเนี่ยในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ทุกคนสงสัยไหมครับว่าเขาทำได้ยังไง นั่นก็คือปกติแล้วครับ ทุกๆคนมองว่าเวลาเราทำการ dropship เนี่ยเราต้องดึงของมาจากร้านค้าต้นทาง มาบวกแล้วราคาจะแพงขึ้นถูกต้องไหมครับ แต่ปัจจุบันครับมันมีเทคนิคตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องขายของแพงกว่าด้วยซ้ำคุณก็สามารถขายของถูกกว่าร้านค้าที่มีอยู่เพื่อแข่งขันด้านราคาด้วยซ้ำครับ ในเทคนิคที่สามครับเขาก็ได้แจกค่าคอมให้กับนายหน้าอย่างเหมาะสม เนื่องจากร้านค้านี้ครับเขาสามารถแข่งราคากับคู่แข่งในตลาดได้อยู่แล้ว เวลาเขาให้ค่าคอมนายหน้าไม่จำเป็นว่าจะต้องมากเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เขาให้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนายหน้าก็ดึงสินค้าเขาไปทำคลิปวิดีโอแล้ว เพราะสินค้าร้านเขาถูกที่สุดนั่นเอง สำหรับใครที่สนใจการสร้างรายได้แบบนี้สามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์แล้วทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พิมพ์คำว่า ดี ที ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยครับ
สนใจกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย